สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะ เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้านาที ถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุจุฬาแห่งนี้นะคะ หรือ Chula Radio Plus นะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยเนื้อหาสาระที่น่าสนใจแก่ท่านผู้ฟังค่ะ รายการนี้นะคะ ท่านผู้ฟังจะได้พบกับดิฉัน อัจฉริยา ไศละสูตร และคณาจารย์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่จะมาร่วมกันให้ความรู้และเสนอเนื้อหาสาระที่น่าสนใจทางด้านสัตวแพทย์นะคะ เรื่องราวทางด้านเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ เรื่องของการเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆ ท่านสามารถที่จะหาเรียกว่าได้รับฟังแล้วก็สาระความรู้ต่างๆจากรายการนี้ได้เลยนะคะ สำหรับรายการสัตวแพทย์สนทนานี้นะคะ จัดเสนอแก่ท่านผู้ฟังโดยงานประชาสัมพันธ์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้รายการสัตวแพทย์สนทนาของเรานะคะ มีเรื่องราวดีๆ ที่เรียกว่าเข้าสมัยทีเดียว เพราะเรากำลังจะพูดในเรื่องของวันพิษสุนัขบ้าโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เรื่องราวของวันนี้จะมีความสำคัญอย่างไรนะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ สำหรับวันพิษสุนัขบ้าโลกที่จะเอ่อเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ คือในวันอังคารหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ให้ความสำคัญกันในระดับโลกทีเดียวนะคะ ค่ะ สำหรับท่านวิทยากรนะคะ ที่ได้ให้เกียรตินะคะ มาเอ่อร่วมรายการในวันนี้นะคะ ท่านจะพูดคุยกับเราในประเด็นที่เรื่องราวของวันพิษสุนัขบ้าโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแผนกลยุทธ์ในการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในภูมิภาคนะคะ ค่ะ ก็อยากจะขอแนะนำเลยนะคะ วันนี้นะคะ เรียนมีไม่ ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนนะคะ มีวิทยากรรับเชิญนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ และทำงานด้านนี้มาอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะ ให้ขอเรียนแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้พบกับสัตวแพทย์หญิงองค์อร ประสานพานิชค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ ค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ
ค่ะที่ให้เกียรติกับรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะ เอ่อ คุณหมอองค์อรขณะนี้นะคะ
ดีค่ะ
ท่านดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายสุขภาพหนึ่งเดียว ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐอเมริกา ในประเทศไทยค่ะนะคะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องราวของ เอ่อ เรื่องของโรคที่เรียกว่าเป็นปัญหาสุขภาพหนึ่งเดียวนะคะ ซึ่งโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นต้องดูแลกันในเรื่องราวของบริบทสุขภาพหนึ่งเดียวจริงๆนะคะ ค่ะคุณหมอคะ วันนี้เรียนเชิญคุณหมอมาพูดคุยกันในเรื่องของวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ซึ่งเราทุกคนควรจะตระหนักแล้วก็ช่วยกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของวันพิษสุนัขบ้าโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะ เอ่อ เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นอยากขอเรียนถามคุณหมอก่อนเลยนะคะ ว่าทำไมถึงมีวันพิษสุนัขบ้าโลกได้คะคุณหมอคะ มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรคะ
ค่ะ คิดว่าวันพิษสุนัขบ้าโลกเนี่ยค่ะอยากทำขึ้นเพื่อให้มีการตระหนักถึงโรคพิษสุนัขบ้านะคะซึ่งทางองค์การอนามัยโลกก็ได้จัดโรคเนี่ยค่ะเป็นโรคที่ถูกหลงลืมค่ะเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยค่ะไม่ไม่มีโรคนี้แล้วนะคะโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วเจริญแล้วค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันโรคนี้ค่ะยัง ฆ่าชีวิตผู้คนนะคะเกือบ หกหมื่น คนต่อปีค่ะแล้วก็มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเนี่ยค่ะเป็นเด็กอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี ค่ะก็เลยคิดว่า แทนที่จะให้โรคนี้ถูกหลงลืมไปนะคะอยากที่จะให้ทุกๆคนกลับมามีความตระหนักเกี่ยวกับโรคนี้ค่ะอาจารย์แล้วก็ที่สำคัญที่อยากจะชี้ให้เห็นเลยถึงแม้ว่าชื่อโรคนะคะจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าแต่ว่าไม่ใช่แค่สุนัขอย่างเดียวที่เป็นโรคนี้แล้วก็ส่งให้คนได้นะคะก็คือเป็นโรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดค่ะรวมถึงกระรอกกระต่ายหรือว่าสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
นะคะที่คนนิยมเลี้ยงกันด้วยค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะ จริงๆแล้วพอคุณหมอพูดบอกว่าโรคนี้เป็นโรคที่ถูกหลงลืม <laughs> นะคะ ก็เลยทำให้คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงลืมโรคนี้ไปได้ เพราะว่าจริงๆแล้วใน ใน ในสกอร์หรือว่าใน รายงานของประเทศไทยนี่ยังมีโรคนี้อยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่ถือว่ายังมีการระบาดอยู่ เอ่อ อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะคุณหมอคะ ตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สกรีนนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ
ไม่
แล้วก็อยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้ช่วยกัน เอ่อ ตระหนักแล้วก็ความจริงโรคนี้มันป้องกันได้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงประเทศบางประเทศเขาหมดไปแล้วเขาไม่มีแล้วนะคะทำให้เราเลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราควรเราควรจะต้องมาตั้งใจกันทำอย่างจริงจังไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอมันจะได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หมดไปจากประเทศไทยของเรานะคะซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะประเทศไทยก็ยังจริงๆถ้าเทียบกับหลายๆประเทศนะคะก็ถือว่าไม่ได้มีจำนวนเคสเยอะมากแต่ว่าเราก็ยังเห็นอยู่ในในทุกๆเดือนนะคะอันนี้ยกตัวอย่างเป็นระบบของทางกรมปศุสัตว์นะคะเรียกว่า Thai Rabies Net ก็จะเป็น พอพบเชื้อในสัตว์ชนิดใดก็ตามที่ไหนก็ตามนะคะก็จะมีการ report เข้าระบบแล้วก็อันนี้ทุกๆท่านสามารถ search ได้เลยนะคะก็จะ search ใน Google ได้เลยค่ะว่า Thai Rabies Net นะคะแล้วก็เข้าไปก็จะเห็นเลยว่าล่าสุดเนี่ยค่ะมีสัตว์ชนิดไหน เป็นโรคพิษสุนัขบ้าที่อำเภอหรือว่าจังหวัดไหนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของประเทศไทยซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่าพื้นที่ที่มีการ report เนี่ยค่ะไม่ได้ไม่ได้ report เยอะมากก็คือเป็นหลักหน่วยนะคะสี่ สี่ตัวสามตัวเป็นต้นบางบางพื้นที่ก็แค่หนึ่งตัวนะคะค่ะแต่อย่างที่อาจารย์บอกก็คือยังยังคงพบอย่างต่อเนื่องถึงแม้จะมีปริมาณไม่มากค่ะ
และที่ที่สำคัญที่อีกประเด็นหนึ่งที่คุณหมอได้ได้เอ่อเกริ่นให้เราทราบก็คือว่าเราเราพบว่าโรคนี้เนี่ย มักจะมีการเสียชีวิตเนี่ยในในเด็กค่อนข้างจะเป็นเด็กนะคะเด็กมากกว่าผู้ใหญ่
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะสะท้อนถึงการที่การที่เด็กเนี่ยเล่นกับสัตว์ใช่ไหมคะหมอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็การที่ไม่ได้ระวังอะไรต่างๆเหล่านี้นั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราคงจะต้องให้ให้ความรู้กับผู้ปกครองอย่างมากทีเดียวนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเนื่องด้วยว่าเด็กอาจจะป้องกันตัวเองไม่ได้ค่ะแล้วก็ตัวเล็กกว่าด้วยค่ะอาจารย์พอตัวเล็กกว่าปุ๊บสุนัขอาจจะไม่ค่อยกลัวเท่าผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะสามารถเข้าเข้าทำร้ายได้ง่ายกว่าเป็นต้นค่ะใช่
อืมค่ะคือเด็กเองก็ความจริงแล้วเด็กกับสัตว์เนี่ยเป็นของคู่กันนะคะเขาเห็นสัตว์ก็คงอยากจะเข้าไปเล่นด้วยลูบหัวบ้างอะไรต่างๆโดยที่ไม่ได้ระแวงว่าสัตว์ตัวนั้นอาจจะป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้หน้าตาก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้มีอาการอะไรผิดปกติไปอะไรต่างเขาก็อาจจะสังเกตไม่ได้ทีนี้คุณหมอคะในในเรื่องของการที่เราจะมองภาพของการเอ่อควบคุม หรือว่าดูแลปัญหาของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยอย่างเอาเป็นว่าในประเทศไทยของเราก็แล้วกันนะคะถ้าเราจะดูว่าเราจะใช้บริบทของสุขภาพหนึ่งเดียวเนี่ยเข้าไป
ค่ะ
เอ่อดูแลควบคุมปัญหานี้เนี่ยเราควรจะคิดในภาพรวมยังไงบ้างคะคุณหมอ
หลายๆครั้งเนี่ยค่ะเราพบว่าเมืองไทยเนี่ยค่ะอาจารย์ ความใจดีของคนเป็นต้นนะคะเอ่อที่รักสัตว์เลี้ยงสัตว์นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูแลโดยตรงก็จะส่งผลให้มีปัญหาในเรื่องของสุนัขจรจัดบ้างนะคะแล้วก็โดยที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นศาสนาพุทธนะคะเอ่อประเทศอื่นถ้าเกิดเขาต้องการเอ่อควบคุมจำนวนประชากรสัตว์เนี่ยค่ะบางทีอาจจะใช้วิธีการ เอ่อ เรียกว่ากำจัดทิ้งเป็นต้นนะคะซึ่งอันนี้ไม่สามารถทำได้อยู่แล้วในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งปัจจัยเลยก็จะมีในเรื่องของการควบคุมประชากรสัตว์การดูแลโรคในสัตว์นะคะอีกอันนึงเลยก็จะเป็น ในเรื่องของการร่วมมือกันในหลายๆภาคส่วนนะคะณปัจจุบันการดำเนินงานเรื่องของพิษสุนัขบ้าเนี่ยค่ะก็จะต้องมีทั้งกรมปศุสัตว์กระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นทำงานร่วมกันอย่างสมัครสมานนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยตอนตอนนี้คิดว่าการดำเนินงานเรื่องพิษสุนัขบ้าค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนมีการดำเนินงานมีความรับผิดชอบชัดเจนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเรายังคงต้องดำเนินงานต่อไปสร้างความเข้มแข็งต่อไปทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับท้องที่ค่ะ
ก็แสดงให้เห็นถึง เอ่อ แนวทางที่ดีนะคะ คุณหมอว่าเราได้ดูแลปัญหานี้อย่างในองค์รวมนะคะ คือมีทั้งทางภาครัฐนะคะ ในทั้งส่วนของภาพรวมทั้งหมด รวมทั้งส่วนท้องถิ่นนะคะ ที่เข้ามาช่วยเรา แล้วก็รวมทั้งเรื่องของ เอ่อ ตัวของบุคลากร หรือว่าตัวของเราเองครอบครัว แล้วก็น่าจะโรงเรียนก็คงช่วยด้วยนะคะ รวมทั้งสื่อมวลชนนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ช่วยกันอย่างเต็มที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ อยากขอเรียนถามคุณหมอว่าเราได้พบอุปสรรคอะไรที่มันทำให้มันเกิดความยากในการที่เราจะควบคุมปัญหาต่างๆเหล่านี้ เพราะดูแล้วเนี่ยเราก็พยายามวางยุทธศาสตร์ไว้ทุกส่วนแล้วนะคะ แต่ก็ยังเกิดประเด็นปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ อย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นค่ะอาจารย์ว่าเนื่องด้วยประเทศไทยมีสัตว์จรจัดค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็การควบคุมจำนวนประชากรเนี่ยค่ะค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาตรการในการควบคุมประชากรตามไม่ทันกับจำนวนประชากรสัตว์ที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นสุนัขจรจัดที่มีลูกปีหนึ่งนี้สามารถมีลูกได้ สองถึงสาม
อืม
ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการทำหมันหรือว่าอัตราการทำหมันไม่ทันเท่ากับ จำนวนลูกที่เขาออกมาเนี่ยค่ะจำนวนประชากรสัตว์จรจัดเหล่านี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือเอ่อการดำเนินงานเรื่องพิษสุนัขบ้านะคะต้องการความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนอย่างเช่นที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะแล้วก็การดำเนินงานเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาปีสองปีแล้วจะจัดการได้ซะทีเดียวนะคะประเทศอเมริกาใช้เวลา เอ่อเอาพิษสุนัขบ้าให้ไม่เหลือภายในประชากรสุนัขเขาเนี่ยค่ะใช้เวลามากกว่าสามสิบปีค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่า จำนวนทรัพยากรแล้วก็ระยะเวลาที่ต้องดำเนินงานในเรื่องนี้ค่ะต้องต้องทุ่มเทแล้วก็มีความสม่ำเสมอพอสมควรเป็นระยะเวลานานค่ะดังนั้นก็อาจจะใช้ ใช้วันพิษสุนัขบ้าโลกนะคะเป็นการรณรงค์ที่ดีค่ะเพื่อให้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนให้ทรัพยากรมาดำเนินงานอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็สุดท้ายที่อยากจะพูดถึงในเรื่องของตัวไวรัสเองค่ะอาจารย์เนื่องด้วยว่าประเทศไทยอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้พูดถึงตัวไวรัสที่อยู่ในสัตว์ชนิดอื่นๆนอกเหนือจากในสุนัขเพราะว่าเราเจอเยอะในสุนัขนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงสถานการณ์ทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยแต่ว่าเรายังอาจจะไม่ได้มองถึงสัตว์ชนิดอื่นเยอะค่ะก็คือเชื้อพิษสุนัขบ้าคล้ายๆกับ
ค่ะ
โควิดเลยค่ะอาจารย์ก็คือมีหลายสายพันธุ์ค่ะไม่ใช่มีเฉพาะสายพันธุ์ที่พบในสุนัขเท่านั้นแต่ว่ามีสายพันธุ์ที่พบในสัตว์ป่าด้วยเช่นเดียวกันซึ่งการควบคุมอาจจะมีรูปร่างหน้าตาลักษณะรูปแบบแตกต่างไปค่ะ
ค่ะ แต่ แต่สิ่งหนึ่งที่น่า น่าสนใจและน่าจะเป็นประเด็นก็คือว่า เอ่อ ไวรัสเนี่ย คือหมายถึงการทำวัคซีนเนี่ยในโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยถือว่าเป็นโรคที่ ที่เอาอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอ คือหมายถึงถ้าสุนัขได้รับวัคซีนเนี่ยถือว่าเรา เขาจะสามารถมีความคุ้มโรคได้ แล้วก็ป้องกันโรคได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะอาจารย์
เพราะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นเขาเรียกยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในการควบคุมโรค นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งแตกต่างจากโควิดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเราอาจจะมาเปรียบเทียบกับโควิดนี่ไม่ได้แล้วนะคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเราควบคุมหรือว่าฉีดวัคซีนในสัตว์ได้ในสุนัขได้ควบคุมในสุนัขได้เนี่ยก็คือเราสามารถลดโอกาสการเกิดโรคในคนได้มากกว่า
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะอาจารย์นอกเหนือจาก
อืม ค่ะ
ที่ใช้ฉีดกันโดยทั่วไปเนี่ยค่ะอยากจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งค่ะอาจารย์อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่ในสกรีนด้วยนะคะเป็น รูปแบบวัคซีนในรูปแบบกินค่ะอาจารย์เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่ามีสุนัขจรจัดค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นบางตัวเราไม่สามารถจับเขามาฉีดได้ค่ะอันนี้ก็เป็นทีมงานของคุณหมอการุณนะคะตอนนี้เคยอยู่กรมปศุสัตว์ค่ะคุณหมอก็ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะมีการนำวัคซีนชนิดกินมาใช้ค่ะเพื่อ เหมือนเอาไปวางไว้สุนัขจรจัดก็จะได้มาทานแล้วก็อย่างน้อยก็ได้ภูมิในเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าไปโดยที่ไม่ต้องจับเขาไม่ต้องฉีดยาเขาค่ะเพราะว่าเขาอาจจะมีลักษณะดุร้ายกว่า กว่าสัตว์ที่ที่เราเลี้ยงกันที่บ้านค่ะอันนี้ก็เป็นเหมือน ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่นำมาใช้เพื่อควบคุมโรคในประเทศไทยค่ะอันนี้วัคซีนแบบกินขออนุญาตโชว์อีกอันหนึ่งค่ะอาจารย์
ค่ะ โอ้ตอนนี้เริ่มมีวัคซีนแบบกิน
ที่ ใช่ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งความจริงแล้วการที่เราจะให้ ให้สัตว์กินเนี่ย ก็คือเราก็วางไว้กับเหยื่อหรืออาหารที่ดูนะ เขาก็กินไปนึกว่าเป็นอาหารไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่และอันนี้มันจะมันจะได้มันจะมันจะคงสภาพไหมคะเพราะประเทศไทยก็บางทีก็อากาศร้อนมากนะคะไม่แน่ใจว่าวัคซีนมันจะยังคงสภาพความเป็นวัคซีนที่สามารถจะกระตุ้นให้เกิดภูมิต้านทานในร่างกายสัตว์ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้จะ
ได้ค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะการนำไปใช้วัคทำการนำวัคซีนไปใช้อาจจะต้อง
อืม
ต้องต้องวางแผนดีๆค่ะอาจารย์เช่นต้องใส่กระติกน้ำแข็งไปแล้วก็ต้องรีบให้สัตว์ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะ
<chuckles> คือยื่นให้กินต้องกินเดี๋ยวนั้นอย่าไปทิ้งไว้นานๆไม่ได้ใช่ไหมคะ
ดูเขา ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะๆ
แล้วก็ค่ะที่อยู่บนสกรีนอันนี้ค่ะอาจารย์ก็เป็นต่างประเทศค่ะก็คือนำวัคซีนชนิดคล้ายๆกันเนี่ยค่ะแบบกินค่ะอาจารย์แต่ว่าเอาไปโปรยขึ้นเครื่องบินค่ะอันนี้เอาไปโปรยให้สัตว์ป่าที่อยู่ในป่าค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถจับเขาได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นการควบคุมพิษสุนัขบ้าในสัตว์ป่าเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้สัตว์ป่ามาติดสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์เลี้ยงติดคนอีกทีหนึ่งค่ะอันนี้ก็เป็น
อืม
ที่อเมริกาแล้วก็ที่ไทยค่ะ
ค่ะอันนี้ ค่ะค่ะก็เป็นเป็นเขาเรียกเป็นนวัตกรรมนะคะที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเดิมเนี่ยพอพูดถึงวัคซีนเราก็มักจะพูดถึงในแง่ของการที่จะต้องจับสัตว์เป็นตัวๆแล้วก็จิ้มเข้าไป <chuckles> ฉีดกันนะคะซึ่งจับก็ยากอีกนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาถ้าเกิดเขาดุเขาอะไรอย่างเงี้ยการจับเนี่ยก็ในการควบคุมเนี่ยก็จะเป็นปัญหาแล้วก็จะเป็นอันตรายกับผู้จับด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำวัคซีนถือว่าเป็นสิ่งเขาเรียกเป็นประเด็นที่หนึ่งเลยว่าสัตว์ทุกตัวจะต้องได้รับวัคซีนนะคะหรือสุนัขที่ที่อยู่ในเอ่อสิ่งแวดล้อมหรือสุนัขที่คุณหมอเรียกว่าสุนัขจรจัดนะคะซึ่งเราก็ยังมีเยอะอยู่มากอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะค่ะคุณหมอคะทีนี้วันวันพิษสุนัขบ้าโลกที่จะเกิดขึ้นในวันที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด กันยายนคือในวันอังคารหน้านี้เนี่ยนะคะเออเขามีการรณรงค์กันยังไงบ้างคะคุณหมอคะทั่วโลกเนี่ยค่ะ
ค่ะหลักๆในเรื่องของวัน พิษสุนัขบ้าโลกนะคะก็คือ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วค่ะก็คือเน้นให้ฉีดวัคซีนในสัตว์ที่ที่เราเลี้ยงนะคะก็คือย้ำอีกทีนึงว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นในสุนัขนะคะก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลี้ยงกระต่ายที่บ้านนะคะก็เอาน้องกระต่ายไปฉีดยาด้วยเลี้ยงแมวก็ฉีดยาให้แมวด้วยนะคะหรือว่าถ้าจะเป็นชนิดอื่นๆเช่นเฟอร์เรตหรือว่าแปลกๆที่เราอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักกันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือแนะนำให้ฉีดยาทุกปีนะคะอย่างสม่ำเสมอค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็คือเอ่อขออนุญาตแชร์สกรีนอีกครั้งนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์อย่างมีความรับผิดชอบค่ะอาจารย์ก็คือเนื่องด้วยว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเหตุผลส่วนหนึ่งเลยที่ ปัญหายังอยู่ในประเทศไทยนะคะเนื่องด้วยว่า ยังมีสัตว์เลี้ยง จรจัดค่อนข้างเยอะนะคะทีนี้ว่าการส่งเสริมเรื่องการเลี้ยงสัตว์อย่างมีความรับผิดชอบการฉีดวัคซีนการทำหมัน ให้กับสัตว์ทุกตัวที่เราเลี้ยงนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากได้ลูกเขาแล้วนะคะแล้วก็มี เรียกว่าอะไรมี identification มีการบอกว่าเจ้าของคือใคร เอออย่างชัดเจน
ที่เขาเรียกฝัง ฝังไมโครชิปอย่างนั้นใช้ได้ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะฝังไมโครชิปนะคะเป็นต้นแล้วก็ถ้าออกไปข้างนอกเราต้องรับผิดชอบเขายังไงมีการใส่สายจูงเอ่อมีการทำความสะอาดถ้าเกิดว่าเขามีการขับถ่ายเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นรณรงค์เรื่องการเลี้ยงสัตว์อย่างมีความรับผิดชอบค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนส่วนใหญ่ทุกๆคนเนี่ยค่ะมีการเลี้ยงสัตว์อย่างมีความรับผิดชอบเนี่ยประชากรสัตว์ที่
นะคะ ค่ะ
มีเกินอยู่ในชุมชนเนี่ยค่ะก็อาจจะลดน้อยลง ค่ะ นอกจากนี้จะมีเรื่องของการป้องกันการถูกสุนัขกัดด้วยค่ะอาจารย์ก็คือ
ค่ะ อืม
การสอนเด็กๆหรือว่าแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองนะคะเพราะบางทีตอนเด็กๆเราโตมาเราก็ไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้สอนเราอยู่ในหลักสูตรการเรียนการศึกษานะคะแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีการส่งเสริมมากขึ้นแล้วค่ะเช่นทำยังไงให้ไม่ถูกสุนัขกัดค่ะอาจารย์ถ้าสมมุติเราเจอ
อืม <chuckles> ดีจังเลยนะคะน่าสนใจ
ในชุมชนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเจอสุนัขอยู่ในชุมชนนอนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อสมมุตินะคะเราจะทำยังไงให้ไม่ถูกเขากัดเป็นต้นนะคะเช่นไม่รบกวนตอนเขาทานข้าวไม่รบกวนถ้าเกิดว่า มีเขาเขากำลังเลี้ยงลูกอยู่เป็นต้นนะคะถ้าเกิดว่าเวลาเดินผ่านหน้าเขาอย่าเดินตรงๆอ่าอาจจะต้องเดินเดินเป็นโค้งลูกครึ่งวงกลมเป็นต้นค่ะหรือว่าถ้าเขาวิ่งไล่สัญชาตญาณคนคือจะวิ่งหนีใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าอันนี้ค่ะเอ่อสิ่งที่ถูกต้องก็คือต้องยืนให้นิ่งที่สุดค่ะเหมือนต้นไม้
อืม
หรือว่าถ้าล้มก็ นอนขดเป็นก้อนหินอย่างนี้เป็นต้นค่ะก็เพื่อลดโอกาสที่เขาจะทำร้ายเราได้มากขึ้นค่ะ
โอ้ บางทีเวลาเรา เราวิ่งนี่ ส่วนใหญ่คนมักจะวิ่งหนีทันที แล้วก็ใช้ไม้ใช้มืออะไรต่าง
ใช่ค่ะ
ๆ ยิ่งมีอะไรเคลื่อนไหวมาก ๆ สัตว์มีสัญชาตญาณในการที่จะป้องกันตัวอยู่แล้ว ยิ่งกัดใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายที่สำคัญมากๆค่ะอาจารย์ก็คือถ้าเกิดว่าโดนกัดแล้วถ้าเลี่ยงไม่ได้เนี่ยค่ะต้องพบแพทย์ทันที เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสุนัขตัวนั้นเป็นหรือไม่เป็นยังไงเพื่อการป้องกันไว้ค่ะก็คือพบแพทย์ทันทีค่ะ แล้วก็ล้าง
เพราะฉะนั้นถ้า ถ้า ถ้าคนถูกกัดนี่ไปพบแพทย์นะคะ แต่ถ้าสุนัขถูกกัดไปพบสัตวแพทย์ นะคะ อันนี้ต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องขึ้นใจเลยนะคะ เพราะว่าคนคนถูกกัดนี่ไปพบสัตวแพทย์ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ต้องไปพบแพทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ <chuckles> โอ้เป็นเป็นข้อแนะนำที่น่าสนใจแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าควรจะจำไว้ขึ้นใจเลยนะคะท่านผู้ฟังเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีสุนัขเยอะมากแล้วก็สุนัขต่างๆเหล่านี้เราก็เอ่อความจริงแล้วเชื่อว่าในทุกพื้นที่เนี่ยได้พยายามที่จะฉีดวัคซีนให้แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ทั่วถึงเนื่องจากว่าเรายังมีสุนัขที่อาจจะตกสำรวจบ้างเพราะว่าสุนัขปีปีหนึ่งก็เกิดเยอะแล้วก็เรายังไม่สามารถทำการคุมกำเนิดได้ทั้งหมดนะคะตรงนี้ก็คงต้องช่วยกันทั้งภาครัฐแล้วก็ทางท่านผู้ฟังเองนะคะหรือว่าท่านที่รักสัตว์เนี่ยจะช่วยกันรณรงค์ในการที่ทำวัคซีนให้เขาเนี่ยก็จะช่วยได้มากรวมทั้งถ้าเป็นสุนัขเนี่ยก็ถ้าทำวัคซีนควรจะทำหมันก่อนดีกว่านะคะทำหมันแล้วก็ค่อยฉีดวัคซีนก็จะเป็นการควบคุมได้ระดับหนึ่งนะคะสำคัญที่สุดเลยค่ะท่องไว้เลยนะคะทำหมันฉีดวัคซีนลดจำนวนสุนัขจรจัดเราก็จะควบคุมแล้วก็ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้ให้หมดไปจากประเทศไทยของเรานะคะค่ะโอสำหรับวันนี้นะคะเราพูดคุยกันในเรื่องราวของวันพิษสุนัขบ้าโลกนะคะซึ่ง เกิดจะ ฉลองกันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะคือในสัปดาห์หน้านี้ซึ่งเราก็หวังว่าทุกประเทศเนี่ยจะช่วยกันรณรงค์ให้โลกนี้นะคะโลกของเรานี้หมดคือโรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากโรคของเรานะคะอย่างเร็วที่สุดคาดว่าน่าจะเป็นปี สองพันสามสิบ ใช่ไหมคะคุณหมอที่เขาตั้งเอาไว้นะคะปีนี้อีกเก้าปีนะคะนับถอยหลังไปอีกเก้าปีนะคะค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะก็มีเรื่องราวดีๆนะคะทั้งในภาพรวมของสุขภาพหนึ่งเดียวแล้วก็เราจะดูแลปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่ยังมีการระบาดอยู่ในประเทศไทยของเราการระบาดก็ดูได้จากการที่มีคนเสียชีวิตหรือคนถูกกัดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะทำยังไงให้หมดไปก็ทำท่องคาถาไว้อย่างที่ว่านะคะทำหมันฉีดวัคซีนนะคะอย่างที่คุณหมอองค์อรได้แนะนำไว้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณสัตวแพทย์หญิงองค์อร ประสานพานิชนะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายสุขภาพหนึ่งเดียวศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยนะคะที่กรุณามาให้ความรู้ในเรื่องราวของการควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยนะคะแล้วก็ในระดับโลกด้วยขอบคุณคุณหมอ
ค่ะ
องค์อรเป็นอย่างสูงนะคะและ
ขอบพระคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะรายการสัตวแพทย์สนทนาและดิฉันอัจฉริยา ไศละสูตรนะคะคงจะต้องลาท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะพบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะในวันเสาร์หน้าเวลากันเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ